คิดว่าสิไปนอนน้ำผู้สาว
บ่ลีบ่หันได้แน่นะ
อยู่ว่าผู้สาวจกช่วงเชียร์หมู่ได้ประตูเอ้ย
บ่ เสียหั่นแหละ
เพิ่นกินหมู่นู่นได้ไปจกช่วงผู้สาว
เสียหั่นแหละ
เพิ่นอยู่กับไผอยู่กับหลานน้อยนะ
บ่สินอนอยู่พี่ว่ะ
บ่สมมุติว่าเพิ่นอยู่บ้านน่ะนะเพิ่นอยู่กับไผ
เท่านั้นเท่าแต่ร้านอันนั้นเลย
หลานน้อยๆแหล้วเนาะ
อืมร้านน้อยสองคน
สำนะ
เราเลี้ยงหลานเด้
โอ้พอตู้ไปนี่
มาเลี้ยงหลาน
ไปหาผู้สาวแล้วช่วงนี้พอตู้นี่ไฟแรงพี่น้อง
อ๋อ ว่าได้ดอกเลื่อนน่ะเนาะยังบ่คิดดอกแน่นั่นนะ
สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็มาหาพ่อตู้พายอีกแล้ว นอกจากเฮาไป เบิ่ง คนทุกข์คนยากที่คนเพิ่นลำบากอะเนาะทั้งมีทั้งสะพานหักแล้วก็สะพานบุญเนาะอยู่นํกันนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ่บ่ก็ซอยทั้งทั้งสองอย่างนั่นแหละเนาะก็บ่ได้ว่าเอาแต่สะพานหักอย่างเดียวก็ทั้งสะพานหักสะพานบุญนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ถ้าอยากช่วยเหลือก็มีเนาะพ่อแม่พี่น้องอยาก สะพานบุญก็มีเนาะสะพานหักก็มีแล้วแต่ เอฟ ซี เนาะที่เบิ่งที่ชมช่องบ่บอย Channel เนาะคือเก่าคือเดิมนั่นแหละเนาะก็ทำได้หมดสองอย่างนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมน้ำกันทางประตูพายนั่นแหละมื้อนี้ก็ได้ เข้ามาหาทางประตูพายเนาะก็ได้มาหาอยู่เฮือนอยู่ซานเพิ่นมื้อนี้เพิ่นว่าฉันสิไปหาผู้สาวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ที่เก่านั่นแหละเนาะอาก็สิไปเบิ่งไปชมน้ำกันทางประตูพายเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย เนาะพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมน้ำกันทางประตูพายโดย
โอเค
โอเคมาพ่อพ่อกับประตูคือเก่าพี่น้องเลย
เปิดแล้วนะนี่
ไปแล้ว
เปิดแล้ว
ประตูก็อยู่ในต้นไม้คือเก่าแหละมื้อนี้ก็
สบายดีประตู
ต้นดอกไม้สบายดี
สบายดี
โอ้ย
เป็นยังไงเนาะใน มาแต่บ้านผู้สาวเมื่อวานนี่
มากับ ประชุมกันอยู่พุ่นก็เด็กเตอเดินมานอนเนาะ
โอ้เว้าเรื่องว่าสิไปขอนี่บ่
ยังเลย
ยังบ่ได้ตัดสินใจบ่เรื่องนี้
ยังยังยังเรื่องยังไม่ได้ว่าเนาะ
อื มเดี๋ยวมาประชุมกัน สิไปขอดอก
อ๋อยัง
บ่มีเงินบ่หรือว่าจั่งใด
ทั้งบ่มีก็ทั้งมันก็ยังบ่คิดเนาะ
อืม
ยังบ่คิดอยากได้อีก
ยังยังบ่ได้
ถ้าจากเลิกกับผู้นั้นน่ะ
เออยังบ่ได้คิดแล้ว เอาไปเป็นแน่นี่ก็บ้านเมืองเขาก็สิว่าโอ้ยนั่นนั่นนี่เนาะ
อืม
ว่าแนวใดประตู
ว่าแล้วแหละอย่าให้ได้ ว่ากันท่านพอเดือนเอาเมียแหละเพราะว่า อย่าว่าอุดไปสิก่อนนี่แหละถ้ามันอันนั่นก็ได้เนาะ
อ๋อ
อืม
ยังบ่ได้คิดจังนี้นี่ยอก
อืมหยอกไว้ก่อน
ว่าไปให้มันมันชื่นใจในนั่นหนึ่งเนาะ
โอ
โอ้ยังบ่ได้คิด
้พอได้กระซุ่มกระซวยเนาะ
เออพอได้ก็ซึมก็ช่วยเขาไป
อ
แต่ว่าสิคิดสิเอานี่น่ะยัง
ืม
ยังยังยังบ่ได้คิดว่าจักดีนะ
บ่คิด โดยโดยโดย
อืมแต่ก็มีอยู่น้อยนึง
อืม นี่ก็เพราะปานนั้นแล้วเนาะ
เออน้อยนึงก็ก็แค่ขินเนาะผู้บ่าวสาว
ยังบ่นำเนาะยังบ่เออยังตัดยังตัดบ่ได้นะ
แมนแมนแมน
ยังตัดแบบกิเลสบ่ได้
ตัดว่าสิเอาเมียยังบ่ได้ว่าตัดยังสิเอาบ่ได้ยังสิยังบ่ได้ว่าว่าสิตกลงหั่นนะยังตัดสินใจบ่ได้
โดยโดยโดย โอ้ยังตัดสินใจบ่ได้เนาะ
อืม
ก็
หรือว่ามัน
ก็ยังให้โอกาสตัวเองก่อน
เออให้โอกาสตัวเองหรือว่ามันสิ บ่ได้เลยแล้วก็แล้วแต่เนาะ <laughs> ถ้ามันเบิดก็ได้
อื ม
แต่มันเบิดอัน ผู้ผัวผู้เมียแล้วก็หย่าเท่านั้นแหละ
อื
อืม
ม
โอ้
ยังไม่ได้คืดยังไม่ได้คืดจักดี
ถ้าว่า ยังบ่ขึ้นเลย
อืม
แต่ว่าประตูยังอยากอยู่ไปเป็นอิสระก่อนตอนนี้
เอออิสระไปสิก่อนนั่นแหละ
ยังอยากเล่นไปเรื่อยๆ
คืดไปอันใดกะ
ถ้าว่าสิให้บวชก็ยังบ่ได้เนาะ
อืม
ยังบ่ได้
ประตูเนาะ แต่สิให้เอาเมียก็ยังบ่ทันคิด
ยังบ่ได้
ก็สิอยู่เป็นโสดแนวนี้ก็
เอออยู่โสดไป
สบายอยู่เนาะประตูเนาะ
เออเออจังว่าแล้วคำว่า
ถ้าบ่เอาเลยนี่ก็สิได้อยู่บ่ประตู
ก็สิได้อยู่แล้วเนาะ
ยันว่าอดบ่ได้หั้นนะยันว่าอยากได้อีกคือเก่าหั้นนะ
จะจะว่าต้นต้นนี้ก็ยังตัดบ่ได้เนาะ
ยังว่าบ่ได้อีก
พังไปเบิ่งไป
เบิ่งก่อน
ได้เนาะ
ยังบ่มีคนถูกใจว่าซั่นซะ
เออหรือว่าสิแนวนั้นบ่จัก
อื
แต่คนถือใจนี่ปุ๊บปั๊บเลยนี่
ม
จังว่านี่แหละเนาะ
เอาบ่เบอร์ผู้สาวน่ะสิเอา
ชาวตัวใด
ผู้สาวเจ้าอยากได้ผู้สาวใหญ่ผู้สาวน้อยผู้สาวส่ำน้อยบ่
<laughs>
ถ้าอยากได้สิเอาให้เบอร์ผู้สาว
โอ้จะหน่อยจะเบิดเงินคุยกับเจ้าได้เนาะก็ได้ว่ามันม่วนได้คน
<laughs>
อ
เนาะ
มันม่วนืแหล้วหวานจ้อยๆแล้วกับผู้สาวเนาะอืม
ม ประตูก็เคยจะมาเว้าคำหวานกับผู้สาวอย่างสั้นอย่างซี่
เช้า ก็เคยอยู่ดอกเนาะ
แม่นถ้าประตูได้จีบผู้ใดแล้วนี่
อืม
อืม
สิไปรอดบ่เนาะประตูเนาะ
อย่าบ่รอดนะเนาะเขาได้จีบนะ
อ่า แม่นบ่รอดแด้ถ้าประตูได้จีบแล้วนะบ่บ่อย
บ่ได้หอมกันยังได้กอดกันยังดีติ
<laughs>
อารมณ์ของประตูน่ะสุดยอดอยู่แล้วนะบ่บ่อย
อืม
บ่ธรรมดาประตูพายพี่น้อง
แม่น
เออก็ได้เว้าก็พอพัง
เลย
อารมณ์ดีเราน่ะ
อยู่เนาะ อืมก็เคยอยู่ได้
อืม
คำเว้าแหละก็คำว่ามักแล้วไม่เห็นว่าสิพลาดจากคนเนาะ
โอ
อืม้หักแต่ผ่านมาว่า
อืม
กับตัวห้างตัวกันนี่อันนี้บ่ได้บ่ได้คุยบ่ได้เว้านะเนาะ
อื
หากมันเป็นอาทิตย์ซื้อหากยาดอก
ม
แม่นๆ
อืมกับตัวนี้แต่เก่านี่คันได้ล้มเนี่ย
เป็นวาสนาบ่ประตูเป็นวาสนา
ชนะหรือว่าใช้นิ่งใช้แน่นโชคชะ
โชคชะตาใช่เน่งใช่แน่น
ตะกี้เพิ่นก็ว่าใช้นิ่งใช้แน่นแต่ชาติก่อนกี้เนาะ
อืม
อืม
จะมามาได้กันนะนะ
ไผก็งึดเนาะประตูเนาะงึดแน่เนาะ
เจ้าโคตรลุงตาเพิ่งก็งึด
งึดแล้ว
อืม
งึด
อายุอายุห่างกันก็ได้กันน่ะ
ห่างเป็นสาวห่างเป็นสามสาวก็เจ้าว่า
อื
แม่น
ม
ช่องชาวไปไหมเห็นอะไรหักจังว่านั่นแหละหักกะยามัน
แม่น สามสาวพู้นแล้วประตูเอ้ย
อืม
บ่ได้สองสาวปลายแล้ว
อืม
เนาะ
อืม
เขาก็งึด
เงือดคักเงือดแน่
บ้านนี้ก็มางึดอีกคือเก่าเลยเนาะ
อืม
มันเบิดหรอวะเรียกว่ายังบ่ยังแหละ
บัดนี้ก็มาเงือดคือเก่า
ยังอยู่นะ
โอ้ยมัน
ยังอยู่บ่ประตู
ยังอยู่
ยังบ่ทันหมด
โอ้ยพอโตคันคันสมมุติว่าเอาสองคนนี่ไหวอยู่บ่นี่
ยังบ่เบิด บ่บ่ได้เนี่ยนะเนาะบ่เคยนะบ่หาน
คาลัมคาลัม
บ่แล้วแบบว่าป้าคนนี้เอาคนนี้อ่ะนะเอา
พลาม
บ่
แบบ
ไปสิว่า
กับป้าแล้วเอานะจักเนาะกับว่าจะเอามาซ่อนสองบ่เคยนะ
บ่เคยคาลัม
บ่บ่บ่ได้ให้ช้อนสอง
บ่ประตูแน่นยังบ่ทันได้หมดน่ะประตูแน่นกับผู้ใดแน่นเมียนี่บ่หรือว่าแน่นกับผู้ใด
นั่นตัวห้างตัวกันนั่นแหละเนาะ
ยังบ่ทันหมดบ่
เพราะว่ายังบ่เบิดพังไป
อืมฟังไป
อืม พังไป
ถ้ามันหมดนี่พอตู้เอา
ไป
เบิดแล้วก็เบิดเนาะเบิดแล้วก็สบาย
เมียได้บัดนี้แม่น สบาย
ตอนนี้ประตูยังพังเบิ่งแน่นอยู่
เออยังพังเมืองแน่นนี่เห็นได้
โอ้ย
อื
พังไปนี่แหละ
ม
รอเบิ่งพี่น้องเนาะ
พังไปรอไป
รอไปรอรุ่นนำกัน
ถ้าได้ยินข่าวก่อน
ถ้าได้ยินข่าว
แม่น
ประตูจังสิตัดใจ
เรื่องจิตตัดใจก็ว่าอ๋อวิทย์แหละก็วิทย์เนาะ
แม่น แม่น
อืม
อันนี้ เพิ่นว่ายังเพิ่นว่า
อื
อื
มแน่นยังบ่วิดกันแค่
ม
ยัง
ห่างกันชั่วคราว
ห่างชั่วคราว
อืมได้ก็สิเกี่ยวมาพบพ้อกันคือเก่าห่างกันเข้าน้อยไปแบบนี้นะ
เออเออมันสิแบบ กา
เสียของฮักไปจัก เล็กน้อยเนาะประตูเนาะแล้วสิเกี่ยวพบพ้อกันคือเก่าแบบนี้
เออ
สิกลับคืนมา
นะ ตามที่เพิ่นเชียงชี้ตามนิทานเพิ่นเว้าเนาะ
เสียงชื่อก็ถึกเนาะเสียงชื่อก็ถึกคือเก่า
โอ
อื้ ม
การที่สิบเอ็ดเสียของได้ของเพิ่นว่าอ้าว
เสียของได้ของเสียของฮักได้ของฮักกลับ
อืม
เออได้ของหักกลับคืน
คืนบ่
แม้ว่าอัน พญาเสลาไซปะไทยอันลานคืนน่ะนี่
อ๋อถึกบ้านนั่นบ่ประตู
อืม
เออบ้านนั่นนะแต่ตะบิดนี่
ตอนนี้นะ อืม
บ่ได้มีหยังเบิด มีแต่โอ้โอละเนาะ <laughs> นี่อ่านเหมือนกันได้เนาะ
โอ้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 
อืม
โอ้โอละเนาะละเนาะแล้วมันเบิดทรัพย์สินเงินทองหยังก็บ่มีเนาะ
แล้วเนาะ โดย
บัดผลสุดท้ายเพิ่นว่า
อืม
เสียของได้ของของอันเจ้าพญาเสลาไซอันพรพระเวทนะ
อ
ไทยเอากันืหาชลีคืนนี่เด้
ม โดยโดย
แม่น
เอ่อตอนตะพามท้องแตกตายตึมนะ <laughs> ก็มันก็เป็นแบบเนาะสั้นในที่คือกัน
อืม
ของเงิน
มันทำมาเกี่ยวในนั้นนะ อืม
โดยโดย
เพิ่นจะว่า มามาเบิ่ง อันนี้ก็ ยังเพิ่นว่า
ยังอยู่เนาะ
อืม
อืมมาไล่เลขก็ยังเศษซองคือเก่า อายุคนนั้นอายุคนนี้บ่อึด เท่านั้นก็เป็น
อืม
เท่าบนเฮาไปซุ่มมันเนาะ
อืม
อืม
แล้วไล่บ่โอ้ยบ่ยัง
ยังคือเก่า
ยังเศษสองยังได้ได้เก่า
โอ
ก็เศษศูนย์นี่แล้ว
้ เออเออ
หลังเทื่อมันก็บ่เศษมันวิทย์นั่นน่ะเนาะ
อ
เออื
ม
มันแปลว่าบ่เศษนี่ยังก็อายุเฮากับอายุเขาไล่ใส่กันนะมัน มันไล่มันบ่ออกเด้ มันมันพอดีเลขโลดนะอันนี้ไล่ไปไล่มาเนี่ยได้ยังเศษอยู่นี่อยู่สองนี่นะ
อืม อืมธรรมดา
อืม อย่างว่าแล้ว พังไปเลยแล้ว
ฟังไปก่อนเนาะพ่อตุ
พังไปก่อน
อืม
ไปก่อนบ่พอเว้าเนาะประตู
เออ ยังบอกเออ
อืม
ถ้าว่ายังเงิน
ยังบอกว่า
ของรักของลงกลับมานี่ก็สิมาอีกเด้อประตูเอ้ยสิมาสัมภาษณ์เบิ่งอีกคือว่าประตูนี่
มาโลดแหละมาโลดแหละ
เว้าด้วยความจริงแบบว่า
เออ
โอ้ประตูนับถือประตูอีหลีแหละ
เออ
แบบว่าโอ้ของประตูนี่ถือว่าดีขนาดนะ
แล้วตัว
แม่น
ตัวนี้นี่ก็ว่า
หรือว่า ขันได้ใหม่ก็สิมาสัมภาษณ์คือเก่านี่นะ
<laughs>
แม่นคือว่าของเด็ดดีนะ
อืมของจริงๆมง
เออ จริงอะไรแล้วเนาะคำว่านั้น แต่ว่ารุ่นพังรุ่นบนน้ำกันนี่แหละ
อืม
อืม
แต่สิฮอดเดือนนัดหมายแล้วบ่นี่
ใกล้เลย
ใกล้ได้เพิ่นนัดไว้เนาะ
เพิ่นนัดไว้
อืม
เดือนสิบสองเพ็งเนี่ย
อื
อืม
ม
พอวิทย์เดือนที่สองเพลงแล้วนี่
เบิดบ่มีหยัง
เพิ่นเว้านะ
อืม
ประตูก็สิเบิดความหวัง
เบิดความหวัง
อื
แต่สิหาผู้ใหม่ก็ได้
ม
<laughs> เออว่านั่นแหละเนาะ ตามว่าตามหมดหมอเพิ่นเว้าเนาะ
อื
โดยโดย
ไอ้อัน
ม
เบิ่งชะตาลายมือก็เออเพิ่นว่ายังอยู่มันบ่
อ
มันก็เป็นื
ม
การเด็กน้อยนั่นแหละเนาะมี
โดย
ห่างกันข้าวหน่อย
เออห่างกันเข้าน้อยนั่นแหละเดี๋ยวฟังไปเลยละ เอาว่าวิทย์ก็ดี
เอาก็บ่ฮู้
อืม
อืม เฮ็ดกันก็บ่มันหมดมันหมดบุญต่อกันแน่เนาะ
ก็ดีอ่ะก็ก็มันคำมันเบิดคำมันเบิดแล้วก็เบิดเนาะ
อืม
หักไปบือไปดูบางอย่างมันก็มันยังนะเจ้าชายแนนมันยังอยู่ยังบ่ได้วิ
อืม
อืม
โดย
อืม
นี่สายแน่น
ฟังไปเลยแหละ
แต่ในยังบ่คือกัน
อืม
อืม
ไอ้ชายแนนมันบ่วิทย์มันยัง
มีอยู่บ่เบอร์น่ะ
ฮะ
เบอร์บ่ได้มีบ่
มือนั่นนะ
แม่น
มาเฮามีก็บ่โทรนะ
บ่โทรบ่
แต่อยู่นำกันก็บ่เคยโทร
เอ้ายันว่าทักไปนั่นเทื่อเพิ่นก็คิดฮอดก็อาจจะบ่ว่าบ่แน่เด้ประตูเอ้ย
เออบ่ทักก็ก็ฟังไปเลยเนาะ
โอ้ได้ยินเสียงรถโอ้ยโน่
อืมก็ว่า
กลับคืนมาอีกเฮ็ดได้
บ่ได้แล้วบ่ได้แล้วเพิ่นซื้อใหม่เฮาก็บ่จักเนาะ
บ่จักซ้ำ
อืม
อืมของเพิ่นซื้อวางไว้นี่เด้ ว่า
บ่ได้เลย
วางเพิ่นได้เงิน
โทรศัพท์ประตูโทรมาแล้วใครโทรมาประตู
สิแม่นเสี่ยวเพิ่นแหละ
อ่ะ
บ่
ขอตัวคุยกับผู้สาวพี่น้อง
ตู้ คุยโทรศัพท์รับโทรศัพท์ก่อน
แม่น
อืม
พี่น้องเอ้ยคราวหนึ่ง
นำโทรศัพท์ก่อนแป๊บหนึงพี่น้องให้เพิ่นคุยกับผู้สาว
โอ้แล้วนี่ของอยู่ห้วยเมามันก็บ่ได้ไกล
อืม
บ่ได้ไกลออกมาหา
เนาะ อืม มันบ่ได้ไกลเด้
อื
ใกล้กัน
ม
เพิ่นว่ากูออกกูสิโทรแม่นนะครับ มาเฮาหับมันผัด
บ่ได้
บ่ว่างบ่บ่ว่างบ่ว่าใดๆตอนนั้นเพิ่นเอามือ
บ่ว่าง
โทรศัพท์ลูกหักโทรวางเกี่ยววางผักเกี่ยวเข่าเนาะ
โดย
อืม
อ่าได้เพิ่นโทรมาได้เด้เพิ่นโทร
โทรมาแล้วก็ มันหับบ่ได้มาเลยฮัลโหล โทรกลับ
โทรกลับเบิ่ง บ่ ติดอยู่เนาะ
ติด
ตีน
แน่ ได้
กูนั่นยืมโทรศัพท์ แกะซิมกูนี่เด้อใส่ห้องมาเศร้าน้อยก่อนเดือดมาเศร้าน้อยเดี๋ยวนี้เด้อ
ตู้ก็สิไปจังหน่อยนี่เอาปลาไปถ่าเด้อเด้อ
ป่าใส่
ปลาในน้องซ่ามึงนั่นแหละ
บ่มีโลกออกกันเฮ้
โอ้ยจังหน่อยจังหน่อยสิไป
เออประมาณมันจะเศร้าน้อยเด้อมึงขึ้นไปเด้อ
เออเอาไปเฮือนมึงมันเป็นอะไร
อ้าวบาทที่บ่มาหาลูกหาเต้านี่ก็มาเอา
เออเออเอออ่ะ
ไปเรียกไปทำไปอันมาสิดิ
โอ้ยบ่บ่บ่อ่ะอ่ะเบ้านี่ก่อนจะหน่อยกูไปดอก อืม เราโทรศัพท์แล้วนั่นแล้วเอาเอาเบอร์เราใส่โทรศัพท์สาวนั่นแหละ
อ๋อ
อืม
สาวสาวน้อยสาวน้อยเออคนเรา
สาวเมื่อวานนี่บ่ สาวน้อย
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 ผู้นั้นน่ะน้อยผู้โทนะอันนั้นน่ะน้อยผู้เฮาถ่ายวันเนี่ยนะ
อืม โอ
ชื่อน้อ้ย
ยน้อยกับน้อย
ชื่อน้อยนายน้อยนะ
ปูนโทนี่ชื่อน้อย
โอ
น้อยอัน้นี้
สาวโทรมาชวนไป
สาวน้อยสาวน้อย
ชวนไปกินเพื่อนผู้สาวบ่
เพิ่นว่าคำมึงไปแล้วมาเฮือน
เพื่อนสาวน้อยนะสาวเจ้าอยู่เมื่อวานเนี่ยนะบ่
เออเฮือนสาวน้อยก็ได้เออเพิ่นว่า
โอ
กินปลาบ่
้ ธรรมดาเอาอีกแล้ว
เอาอีกเลย
เออ โทรกลับเบิ่งอีก
เออ
โถอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้ว
อ้าว
ผมที่ว่าผมซื้อมากินเด้ผมมีเรื่องสำคัญ
ชื่อนี่
ให้เลิกให้เลิกมามา
ชื่อนี่จะได้ ป้าแดกก็กินแล้ววะ
พอได้กินแรงแล้วมียังกินกันรอรอนึงก็บ่มีผักก็บ่มีกินยังกันอ่ะ
โอ้ยยังก็กินแหละคุดกับปูถ่าเด้อ
ไปเลย
อ่าอ่าชื่อนี่ใช่
ชื่อหยังประตู
ซื้อมาให้กินแน่เพราะว่าซื้อไปสั่งเอาสิมีไปสั่งเนาะ
เนาะมันบ่มีมันมันบ่มีแนวกินเนาะพ่อตู้
ซื้อไข่กันมันจะแล้วเนาะกินกันละ
ชื่อน่ากินแบบอาหารแดงนี่บ่
เออ ก็มีตลาดแล้วว่าซื้อปูซื้อปลาแจ่วเนาะ
มันก็บ่มีแล้ว เนาะอืม
แล้วเฮานี่มัน
ประตูสิชื่อหยังล่ะกิน
บ่จัก พังไปนั่นแหละ
ฟังไป
อืมพังไป บ่บ่มีก็บ่บ่ซื้อเนาะ
อื
โดยโดยบ่มีก็
ม
หาซื้อ
บ่ซื้อ
บ่มีก็บ่ซื้อ
แม่น
ซื้อไก่ซื้อกามันก็แพงกว่ามือโว้
ไก่ประตูเด้จ้ะประตู
แม่
แพงมันไข่ไปเลย
แพง
ยังสามตัวมันตัวหนึ่งมัน
ขายเบิดแล้วบ่
ยะค่ากินได้ว่างฮะ
อืม
วางเฮ็ดเวียกมีเมื่อยเนาะ
บ่ได้ขายบ่
อืม
บ่ได้ขายพอโต
อืม
ผักไปเลยเด้หักปงซองแม่น่ะได้
อ
อืม
อืม
ืม
แต่ผักเองจักได้นี้นี่ก็บ่ทันได้ตายแล้วไปป้านี่ก็เบิดแล้วแหละมันจะฮุบลงไปให้ลูกหลานพ้นวะมันได้ไป
โดย
อืม
ทางไปเลยแหละ อืม
ทางเบิ่งเนาะ
เออบ่ทันออกบ่สิบ่ทันออกดอก อืม จางว่า อุกน้ำอ่างน้ำนอนบ่รับนี่นะเห็ดหมู่ว่าชื่อยากินนะกว่าเคยยาแบบว่าหักเป็นคอนะ
ยายังหักเป็นคอ
จาก ยาโคแลมยายัง
ยายังพอแผ่นหักเป็นคอ
จากไผว่า
มันสิมันเฮ็ดให้เรานอนหลับสบายบ่ประตู
อ่ะเขาว่าอย่างสั้นหักหักมันทั้งอิ่มมานอนยามใดกะ สิบสองโมงแล้วมันหัวเมื่อโลดนะ
อืม
อืม
ซ้ำคือจะเว้าสิบสองโมงแล้ว
โดย
แล้วเฮ็ดได้ก็บ่รับบาดนี่อืม้
โอ
ฮอดโมงอันนั้นแล้วมันหัวเมื่อโลดได้
โดยโดยโดย
อืม
โอ้เฮาว่าเป็นอะไรก็ก็บ่ได้ว่าพอบ่ได้หาพอกินข้าวอยู่เนาะ
เลยกินข้าวแซ่บนอนรับอยู่พี่น้องเลย
อืม รับกะมันอิ่มแล้วว่าผู้เฒ่าเนาะ
แม่น
สิบสองโมงแล้วก็หัวเมื่อแล้วพอควักไก่เสียงเถอะก็ลุกมาดังไพ่คือมื้อน่ะ
เออ
นอนไพ่อุ่มไปก็ยังนอนบ่หลับแล้วก็แจ้งเอาซื่อ
เออ
อืม แต่อุกตัวนี้แหละ
ปลุกนั่งบ่รู้ไหน
อืมมันอุกน้ำเนาะหัวเมื่อแล้วมันแล้วเลยนะ ธรรมดานั่งหัวเมื่อก็เพิ่งอีกไปนอนก็หลับอันนี้บ่หลับเนาะ
อันนี้นอนแต่บ่หลับเลย
บ่บ่หลับ
อาจจะเป็นประตูนอนหลายนั่นแหละอันขึ้นหลายนั่นแหละ
อืม
ก็สิหักก็คิดอยู่เนาะ อืม
คิดอยู่น้อยนึง
ก็สิแม่นนั่นนั่นเออน้อยหนึ่ง
ประตูต้องขึ้นหลายได้ประตูเอ้ย
หลายเติบ
อ่า
จังใดก็แบบ เฮาอันนั้น
เออก็จังว่านี่แล้วเนาะ
บ่หยังมันสิเป็นมันก็ต้องเป็นหยังสิเกิดมันก็ต้องเกิด
เออ
แมนตัวใดมันเกิดก็ต้องเกิดตัวใดมัน
มันเกิดแหละ
แม่นเป็นแล้วเด้
เป็นก็ต้องเป็นที่เก่า
มันเป็นแหละเนาะจังว่า
อืม
เป็นแล้วเราก็ต้องขึ้น
นะกับ อ่าคือก็บ่นั่นบ่ได้หากก็เฮาก็นอนอิ่มนี่เด้เนาะก็บ่พอสิว่าเป็นหยังดอกอืม
แม่น
พ่อว่าสิเจ็บไข้ย้อนแล้ววะ <laughs> มันเฒ่าแล้วมันก็นอนอิ่มซ้ำหนึ่งมันอิ่ม
โดย
ตามธรรมชาติเนาะ
อืมธรรมชาติมาแล
อื
้
ม
วยามันแล้ววะ อืม
มันก็มีบ้าง
ธรรมชาติ
อืมธรรมชาติไทยมันเนาะ
อืม แม่น
สว่าได้ละ
ข้าวน้ำประตูก็ บ่ได้ยังบ่ได้ขายบ่ประตู ยังหลายคือเก่า
เด้ บ่บ่ได้ก็โอ้ยเอาไว้กินนั่นแหละยังเข้าสิบหกสิบเจ็ดสอบเนาะ
เอ้าคือ บ่หันคือว่ายัง อาปลายพุ
ขายแต่มือชีพอได้ขายให้กับเจ้าเกี่ยวเข่าคนนี้จ้างเจ้าเนาะ
อ๋อ
นั่งตะกี้เพิ่นก็ว่าจะได้จะได้ชุมใหญ่ๆได้เพิ่นยังบ่ได้
โดย
บ่ได้แหละทางนี้มันก็ยากแล้วเนาะ
อืม
สีมันนั่นก็ขายแล้วแหละ
ขายจักชอบมื้อน่ะ
ในเงิน เท่าไหร่เงินล้านปลายก็ห้าหกศอก
อืม
มันนักเลยเนาะ
เข้าบ่ได้จักชอบ
เขาได้ชาวสามศอก
โอ้ของสาม
อืม
อืม
ขายหาหกสอบ
อืม
โดยก็คือสิบ่ขายแล้วประตูไปกินบัดนี้เนาะ
บ่แล้ว
อืมถ้ากินกับ
ดีบ่ดีจะชื่อไว้พออีแล้วเนาะ
ขันมีเงินเนาะ
แม่นย่านบ่กุ้มกินเลย
อืม ว่าบ่ได้ตัวนี้เนาะอืม
คนเดียวก็กินอยู่
เออคิดคนเดียวกับบ่ว่าแล้วเนาะหลังเถื่อปัดชีปะตักให้น้ำเบาแน่
ก็ ลูกให้แม่ให้ลูกให้หลานเนาะ
อืมหักล้านเขาก็หลายจ้ะเนาะเขาก็บ่ขายเนาะถ้าพูดก็ได้
แม่น
อื
อืม
ก็ให้พี่ให้น้องอะไรเนาะ
ม
เออหลังเถื่อผู้บ่มีเนาะ
ประตูเนาะ แม่น
เพิ่นกู้เพิ่นยืมกินก็ให้เพิ่น
เวลาเราบ่มีเราก็ไปกินเพิ่นเพิ่นก็กินเรา
เออหลังเถื่อก็กินน้ำเพื่อนนะนะ
อ
แม่นื
ม
แนวนั้นล่ะ
อืม
สิเป็นคนอันบ่ปั่นบ่แว่งไผบ่ได้เดะ
บ่แหละบ่ละนั่น
เราก็ต้องปันต้องแบ่งคือว่าแหละ
แล้วก็ให้ลูกหักสอบนึงมื้อน่ะแม่นแล้ว
แม่นลูกฮักพร้อม
ลูกหักเฮือนนี่เออเฮือนบน บนเพิ่นเอาดินให้แล้ว
อื
เพิ่น
อืม
ม
ตะกี้น่ะเพิ่นซอยอันลูกเต้าแล้วเพิ่นบ่ซอยปีนี้จังให้ไปซังแล้ว นี่ก็ไปหารับจ้างเกี่ยวแน่เพิ่นว่าอืมนั่นดอก
เพิ่นช่วยลูกเต้า
ตะกี้น่ะเพิ่นซอยคูปีอันในเฮือนค่ะ
ช่วยไหน
ไปดำซอยเกี่ยวซอยแล้วเนาะปีนี้เพิ่น
อ๋อ
อืม
บ่เฮ็ดน้ำว่าง่ายๆเสีย
โดย
อื
แต่
ม
แต่เพิ่นบ่มักบ่จัก
เพิ่นเงาะไปซังแหละอืมมีแนวเงาะกันนั่นแหละเนาะ
ในเงาะเงาะกับอันอันนั้นบ่จัก
อืม
เงาะกับลูกกับหลานนั่นแหละ
แม่น
แล้วก็ไป ไปเกี่ยวซอยผมไม้ ตะกี้เพิ่นก็ซอยอยู่ปีนี้เพิ่นบ่ได้ซอยนะเพิ่นอยากเอา ลูกก็ให้เพิ่นชอบนึงมื้อน่ะเอ้า อืม
โอ้ยโดย
สอบหนึ่งน้องพอได้กิน
อืม
บ่ได้กิน
อืมพอได้กิน
บ่ได้นั่นเฮาก็ปั่นเฮาก็แบ่ง
อืม
เนาะ
นั่นเนาะเออ
มีแต่พี่แต่น้องกันถ้าว่าคนใจกว้างใจขวางประตู
เออก็มีแหละพี่น้องเนาะ
อยู่ใช้กับพี่น้องหลาย
อืม
ขันใจแคบแล้วพี่น้องกับโบฮู้จัก
แม่นมีแต่คนรู้จัก
บ่แหละ
แม่น
สิตำกันเขาก็บ่ถามนะ
คือว่าเจ็บไข้แหละเนาะ
อืม
โตบ่ไปหาหมู่หมู่ก็บ่ได้ไปหาโตได้กูมื้อเลย
แม่นสิเป็นทำนองนั้นแหละประตูเอ้ย
แมน
หมดเท่านั้นบ้านใดก็คือกันนะ
อืม
ก็แม่นแล้วหมู่ไข่มาโชว์ก็บ่ไปใกล้เนาะ
แม่นมันจะเป็นแบบนั้นบ้านใดกันนะ
อืมจะเป็นได้กูมื้อ
อากาศหนาวเนาะประตูเนาะ
เออจังน้อยนี่ต่อ
อากาศก็เปลี่ยน
อาบน้ำอาบในแล้วบ่ประตู
ไปนี่ โอ้ยอาบแต่ เที่ยงพอแหละ
โอ้ยอาบจะหน่อยก็หวีผมไปหาผู้สาวได้จะหน่อยเนี่ย
<laughs> มาแต่พุ่นของเจ้ามันสิหนาวแล้วอาบแล้วได้
โตแบบ
โอ้วันนี้ใช้ชุดสีหยังไปหาผู้สาวมันคิดว่า
จังว่า ย่านว่าระลับหนาวแล้วมาคืนนี้ก็ได้
โอ้ยันมาตอนแรกนี่ยันนอนพุ่นอยู่นี่คิดว่ากันไปตอนค่ำแบบนี้
ว้าวก็เพื่อนว่าบ่จังนอนแล้วเฮา จะน้อยมาผัดเฮ็ดได้จะท่านหนึ่งเข้าหนึ่งน้ำมันจะไปเฮ็ดงานนำหมู่เนาะ
อืม
แต่แต่พันพานอนอยู่พุ่นบ่
พังไป เพิ่นเพิ่นจะเพิ่นว่านอนนะของลูกเต้าเพิ่นอยู่พุ่นเนาะ
โอ้ พันพานอนอ่ะ
จังว่าอืม
นอนก็
นอนซื่อๆเด้ประตู
นอนแล้ว
นอนซื่อๆได้อย่าไป
อ้าว
ยกช่วงผู้สาวเด้
บ่หรือนอนก็สินอนเฮือนลูกสาวไปได้
อืมคิดว่าจะไปนอนน้ำผู้สาว
บ่หรือบ่หันได้แน่นะ
อยู่ว่านอนผู้สาวจกช่วงเชียร์หมู่เด้ประตูเอ้ย
บ่ เสียหั่นแหละ
คนกินหมู่นู่นเด้ไปจกช่วงผู้สาว
เสียหั่นแหละ
ฉันอยู่กับไผอยู่กับหลานน้อยนะ
บ่สินอนอยู่พี่ว่ะ
บ่ชะมูเราพันอยู่บ้านน่ะนะพันอยู่กับไผ
เท่านั้นเท่าแต่ร้านอันนั้นเลย
หลานน้อยๆแหล้วเนาะ
อืมร้านน้อย
จำนะ
เราเลี้ยงหลานเด้
สองคน
โอ้พอตู้ไป
มาเลี้ยงหลาน
ไปหาผู้สาวแล้วช่วงนี้พอตู้นี่ไฟแรงพี่น้อง
อ๋อ ว่าได้ดอกเรือนน่ะเนาะยังบ่คิดดอกแน่นั่นนะ
อื
แม่
ม
ยังบ่คิดนะเออ
ไปตามภาษาคนโสดแล้วประตู
อืมตามภาษาคนเถิดไปโอ้ไปล้อมไปคุยกันซื่อๆ
ภาษาเว้าไปซื่อๆดอกเว้าไปซื่อๆ อืมชู้คือ
อืม
ยังบ่คิดเนาะแนวนั้นนะ
เด้อ
ชายโสดก็ต้องคุยแบบนั้นแหละเนาะประตูเนาะ
อืมคุยไปแนวนั้นแหละหยอก
แม่น
แม่
กันไปแนวนั้นแหละเนาะ
แม่น
แม่นแม่น
อืมคนเคยหยอกเว้าอยู่หั่นแหละ
แม่นคนเคยหยอก
เคยหยอกเคยรู้จักเคยหยอกเคย
เออ
แม่น
หัวกันเนาะ
เออนะเว้าบ่ได้อายได้วานนี่อ้าวเขาบ่
ต้องล้มกันแหละ
อืม
ได้สิออกมา มันสิย้านไปซังเขาอ่ะ
อ่า
อืม
อ่า
นั่น
คนเคยหยอกเนาะหยอกนั่นนั่นนะ
แม่น คน
นั่งคู่กันให้คักแล้วเนาะ
คน
อืม
ประตูเนาะ
แม่น
อืมโอ้ให้ครับ
คนเคยสมมติว่าคนเคยได้ผัวก็อยากได้ผัวคนเคยได้เมียก็อยากได้เมียเนาะ
อ่า
แม่นบ่ประตู
แม่นอยู่แหละ
อืม
อันนี้นี่นะยังบ่ได้ว่าอะไรเลย
บ่เว้ากันนั่นซื่อๆไม่ว่าคนเคยมันก็ต้องอยากมันก็ต้องมาธรรมดา
เออก็แม่นอยู่ก็ธรรมดาอยู่เนาะมันหายังบ่ได้ดอกไปเอาเนี่ยก็โอ้
อืม แม่น
จังไดบ่บอย
ย เออ
เดินบ่สมควรได้นี่
โดนละ
แม่น คลิปนี้กันเนี่ย
เดี๋ยวสิเอาขามาตะมื้อเดี๋ยวประตูครับ
เออ
แม่น
ไปหาผู้สาวครับเนาะพี่น้องเอ้ย
เออ
นี่อย่าว่าขาบาเติมเงินให้ประตู
ไปพอได้กอกมันทางเนี่ยเนาะ
ว้าย
ก็อีกบ่ประตู
กอกแหล่
พอตัว
กอกได้มา กอกแล้วพอได้แก้
อืมพอได้แก้
มันกอกก็บ่ได้
แม่นอ่ะประตู
นะอ่ะ
เออ
พอได้กอกได้นั่นอ่ะ
แม่นพอได้ไปหาผู้สาวพอได้ ซื้อไข่ไปทอดกินกับผู้สาว
มันหอมมันแล้วเนาะ
เอาไข่นั่นแล้วให้ผู้สาวกันละ
อืม ไข่หยังน่ะไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา
เฮ้ยนกกระทาเนาะ
เลยอ้าวสบายดี
เออ
อ่าสบายด
ประตู
โดี ย
มันบ่มีแล้วเพิ่นประวัติชื่อ เสี่ยวแหละ ชื่อก็มีปลาปลาแจ่วเนาะ อันนี้ว่ากูผมมือนี่อึดแล้ว
อืม
แล้วก็ว่าเขาได้นะป่าเนาะ
เห็นแล้ว อ
นี่นี่ใครจะได้ปู
ืม
เปิดคลิปบ่ปะ
ได้ปลา